สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับครัวหลังห้องของเด็กหอนะครับ เอ่อ กระทะนี่เสียบ เสียบชั่วคราวนะครับ เสียบ เสียบชั่วคราว แหลว แหลว อันนี้คือทอด ปอด หลายๆคนนี่อาจจะบ่กล้ากินปอดนะครับ แต่ทอดแล้วเนี่ยเหมาะปัดโธ เหมาะใบเหมาะบัด เอาทอดก็ก้อยเปิดไฟเบาๆไปต่อ อันนี้ถ้าไฟเราลากออกนี่ไฟดับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นี่นะ นี่ฮะเนาะ อ่า อ่า ธรรมดาที่ไหนเนี่ย นะ ถ้ามันถ้าทอดไปก็ก้อยทอดไปเนาะ ถ้ามันใกล้กรอบแล้วเดี๋ยวเราจะไปคั่วกระเทียมกำเหมาะ ปอดนี่ที่เขาเอาใส่แกงอ่อมแกงหยังนะ บางคนบ่กล้ากินจ้าเอ๊จ้าเอ๊นะ ปอดเท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดกันแล้วเลยนะ เหมาะ อืม โอ้โห ดูความเดือดของน้ำมัน ปะโถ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 